สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวการประกอบใช้งานของเครื่องอัดฉีดน้ำแรงดันสูง SPARTAN 18 ตัวนี้กันนะครับ อันดับแรกให้เรา ต่อสายยางตรงนี้เข้ากับตัวเครื่องก่อนนะครับ ตรงข้อต่อพวกนี้จะเป็นทองเหลืองแท้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวเครื่อง ต่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ให้เราเอาสายยางตัวเนี้ย ล่อเข้ากับตรงน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ
ให้เปิดน้ำจากท่อประปาด้วยนะ ช่วยเนี่ย
เปิดน้ำช่วยนะครับ โอเค รอให้น้ำเข้าเครื่องแบบเต็มระบบนะครับถ้าเต็มระบบน้ำจะฉีดออกมาค้างเลยนะครับ
น่ะ
ให้เป็นแบบลักษณะนี้นะครับน้ำออกมาเต็มระบบแบบนี้เลยไม่มีติดขัด แล้วก็ให้เรานำตัวกรอง ใส่กับสายยางอย่ายกสายขึ้นมานะครับให้สายจมอยู่ในน้ำเหมือนเดิมเนาะ
เปิดเครื่อง
ถือเป็นโอเคลองเปิดเครื่องอีกครั้งนะครับ โอเคถือว่าน้ำเข้าเครื่องเต็มระบบนะครับทีนี้เราก็ปิดเครื่องแล้วก็ใส่สายอัดฉีดตัวนี้ได้เลยสายอัดฉีดจะเป็นสายไฮดรอลิกอย่างดียาว8เมตรนะครับแถมให้ไปเลยในชุด ต่อกับตัวข้อต่อด้านบนนะครับ รอตัวน้ำเดินเข้าเครื่องเต็มระบบสักพักหนึ่งก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ให้เราเอาปืนอัดฉีดเนี่ยต่อกับสายอัดฉีดตัวนี้ได้เลย ตัวนี้หัวจะมีให้4รูปแบบเลยนะครับหัวที่เราจะมารีวิววันนี้เป็นหัวสีแดงตัวนี้นะครับเป็นหัวแรงดัน สีเหลืองจะเป็นหัวฉีด15องศานะครับตัวนี้40องศาแล้วก็หัวฉีดโฟมนะครับ มีให้ครบเลย นี้เรามาดูแรงดันได้เลยนะครับ อันนี้เราฉีดพื้นจ่อๆกันให้ดูเลยเป็นพื้นคอนกรีตหนาๆเลยนะครับ เป็นร่องลงไปเลยนะครับตรงนี้ ชัดๆเลย เดี๋ยวนี้เราจะมาฉีดคราบมันๆ ที่ติดตรงนี้ให้ดูเนาะ ถือว่าใช้งานดีเลย เดี๋ยวเราเทสฉีดตรงพื้นแน่นๆให้ดูอีกทีเลยเนาะ ดูพื้นได้เลยนะครับ อันนี้เป็นร่องยุบลงไปเลยเนาะ เป็นพื้นคอนกรีตอย่างดีนะครับ อันนี้พื้น ดูชัดๆเลยนะครับ เป็นร่องลงไปเลยนะครับ ถือว่าตัวนี้แรงมากๆส่วนลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ย สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ เพียงแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ